เคยได้ยินมาว่ามีโรคติดต่อจากการจูบมันเป็นไปได้ไหมคะมีด้วยเหรอคะ
ยาบำรุงร่างกาย เนตรนาคราช บำรุงกำลัง บำรุงโลหิตแก้ปวดเมื่อย ได้ประโยชน์ดีๆทุกวัน ปรับสมดุลและบำรุงร่างกายด้วยสุดยอดสมุนไพรกว่า 11 ชนิด Polyherb Pass on Happiness ส่งต่อความสุขสู่ทุกคน สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร 0832993223
เคยได้ยินมาว่ามีโรคติดต่อจากการจูบมันเป็นไปได้ไหมคะมีด้วยเหรอคะ มีไหมคะคุณหมอ
โอ้ Kissing Disease นะคะ
อืม
มีค่ะ ไวรัสบางอย่างก็จะติดต่อทางการจูบนะคะ แบคทีเรีย
ค่ะ
ก็ติดต่อกันทางจูบได้นะคะ ก็สรุปว่ามีโรคค่ะนะคะชื่อ Kissing Disease เลยนะคะ
อืมอืม
ก็อันนี้ก็
ค่ะ
ฉะนั้นการจูบเนี่ยนะคะ ก็หนึ่ง นะคะ ติดต่อโรคได้ทั้งไวรัสแบคทีเรีย นะคะ หูดหงอนไก่นะคะ ได้หมดนะคะ
ค่ะ
ก็ ไอ้ kissing เนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมตะวันตกนะน้องตัง คือหนังทุกเรื่องเลยของตะวันตกต้องจูบทั้งนั้นเลย
ค่ะ อา
เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่วัฒนธรรมทางตะวันออก หนังจีนก็มีเหมือนกันจูบแต่น้อยลงนะคะน้อยกว่า
อืม อืมอืม
นะคะ ของเราเนี่ยประวัติศาสตร์คือเริ่มมาตั้งแต่ร5ที่มีเราการติดต่อทางตะวันตกเริ่มมี kissing คือจูบทางปากเมื่อก่อนเนี่ยไม่จูบเพราะว่ากินหมากน้องตัง
อา อ๋อ จะให้จูบก็คงจะไม่ไหวเนาะ <chuckles>
ใช่แล้วก็ มันจะไม่ไหวนะคะแล้วแต่ตอนหลังเนี่ยก็มีการจูบจูบเนี่ยทางตะวันตกบอกว่ามีข้อดี
ค่ะ
การจูบเนี่ยเป็นการแลกเปลี่ยนสารเคมีรู้เลยว่าคนนี้ใช่คนนี้ไม่ใช่
อืม
อ่ะจูบทีเดียวบอกไอ้คนนี้ไม่ใช่แหละ
อืม
ฉันไม่เข้าไม่มีความสุขเลย
อืมๆๆเคมีเราอาจจะไม่ตรงกันอา
นี่ก็ เคมีแลกเปลี่ยนฮอร์โมนด้วยแลกเปลี่ยนสารเคมีด้วยนะคะก็ฉะนั้นของวัฒนธรรมตะวันตกในการเดทเนี่ยมันจูบนะคะและเป็นสิ่งที่บอกว่าใช่หรือไม่ใช่
ค่ะ อืม
แต่ทีนี้ปัญหาของจูบเนี่ยก็คือ
อืม
แลกเปลี่ยนเชื้อโรคหมดและต้องระวังระมัดระวังว่าสุขภาพในปากน้องตังถ้าเป็นฟันผุเป็นไง
อืม ค่ะ ก็อาจจะติดกันได้นะคะเคยได้ยินคุณหมอพูดเหมือนกันว่าฟันผุติดกันได้
มีกลิ่น ใช่แล้วมีกลิ่นปากด้วยนะคะดังสรุปว่าดังนั้นการจูบเนี่ยก็ต้องหนึ่งเป็นความชอบเป็นเราต้องระมัดระวังความสะอาดในปากแปรงฟันก่อนนะคะล้างช่องปากก่อนแล้วถ้าเรามีเชื้ออีกฝ่ายหนึ่งสูบบุหรี่มีเชื้อเริมที่ปากอันนี้ติดค่ะนะคะ
อ้อ ค่ะ ค่ะค่ะ
หรือมีเชื้อ HPV นะคะก็คือมี เชื้อ HPV ก็ติดได้สรุปว่า ติดได้หมดรวมถึงเชื้อโรคที่เรียกว่า Kissing Disease มีไข้นะคะมีต่อมน้ำเหลืองโตนะคะอันนี้ก็เป็นโรคที่ติดจากการจูบได้นะคะ
อืม อ๋อ ค่ะ